มาฟังเป็นแหล่ ตำนาน บุญกฐิน กันดูนะโยมนะ โอ้ โอ้ ยังน้อ โอ้ จาก นคร น้อยยกเรื่อง และเบื้องหลัง และเมื่อครั้งเก่า นี่บุญและกฐิน นั้นเรา มากล่าว ขาน ว่าต้น กำเนิด กฐิน นี้ มีตำนาน ตั้งแต่ครั้ง พุทธกาล 2,000 กว่าปี โอ้โห โอ้ ย ในสมัยพุทธกาล นี่นานนักน้อยจากสาธุ ยกมา เพื่อกล่าวขานครั้งละหนึ่งพระสัมมา สัมโพธิญาณ ทรงละประทับโยสถานในธานี อยู่ในแคว้นโกศลอันยิ่งใหญ่ ตั้งอยู่ใน พาลาและกรุงสาวัตถี ตัดสรู้ทรงสด สู่ความดี อยู่ในถิ่นแถวนี้ มาช้านาน และมีเรื่องเล่า ในคัมภีร์ วินัยปิฎก โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย มีเรื่องเล่าในคัมภีร์ วินัยปิฎกและใจสาธุมายกคอ มากล่าวขานครั้งละหนึ่งพระภิกษุ ผู้เรื่องยานนี่ประมาณ30 โรปดันดลมา เป็นสาวกพระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระ ภิกษุนั้นเป็นชาว เมืองปา ถือธุดงค์ คาวัต มุ่งหน้ามา เพื่อเข้าเฝ้าพระศาสดาณธานี ครั้นเดินทางมาถึง เมืองสาเกตก็สุดเขตไกลมา จากสาวัตถีตั้ง6 โยชน์วันเข้าพรรษา มาพอดี จำต้องหยุดอยู่ที่นี่ตามพระวินัย ขณะจำพรรษา ก็ร้อนรุ่มโอ้ ย เอ ขณะจำพรรษานี่ก็ร้อนรุ่มนะและอยากจะดมและดนเดินสู่จุดหมายครบความเดือนออกพรรษา จึงรีบไป เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้ว่านายว่าอีกสักครา พระพิรุณ เป็นสายก็ปลายชาม ฝนก็พรำ วันคืนให้เหน็บหนาวต้องลุยฝนโครยตก บนทางยาวกว่าจะได้ เข้าเฝ้า พระธรรมมา พุทธองค์ทรงละปฏิสันธานกล่าวถึงเรื่องราวการเดินทางนี่จำพรรษา ภิกษุกาบอกเล่า ความเป็นมา ความลำบากนั้นนา นี่ทุกประการ ครั้นองค์พระ สัมมา สัมพุทธเจ้า ฟังสาวกบอกเล่า กล่าวคำคานทรงใช้เหตุและผล วิจารณญาณจึงกล่าวขานพุทธา นุญาตไป ให้ภิกษุและผู้อยู่ นี่จำพรรษา ครบเวลาแล้วกรานกฐินได้ พุทธองค์ทรงกำหนด พระวินัย ก็จะได้อานิสงส์ ว่าห้าประการคือปราศจากผ้าไตร จีวรได้เมื่อต้องไป พำนัก นี่ต่างสถานจะไปไหนมาไหน ในทุกกาล มิต้องบอกกล่าวท่าน ไม่เป็นอะไร ฉันคณะ พูดได้และไม่อาบัติโน โอ้ย เอ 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 ฉันละคณะพูดได้ไม่อาบัตินะขอบัญญัติพุทธองค์ ได้ตรัสไว้ เก็บดีเลกจีวรได้ตามใจ ผ้ากฐินทอดไว้ ในพนา จีวรอันเกิดขึ้น ในที่นั้น ล้วนแต่เป็นและของท่าน ทั้งนั้นน้อยขยายเขตจีวรการเนิ่นนานมา กลางเดือนสี่ตามตำราพระวินัย ก็กำเนิดเรื่องราว ของชาวพุทธนิศาสดาสูงสุด บัญญัติไว้ เมืองพุทธเรา ของเรา คือชาวไทยทอดกฐินและสืบไป ประเพณี แรมหนึ่งค่ำเดือน11เลิกดีนะ โอ้ โอ้ย โอ้ย แรมหนึ่งค่ำเดือน11นะเลิกดีนักบุญกฐินเริ่มจากในวันนี้ขึ้น15ค่ำเดือน12เวลาดี ก่อนหรือหลังช่วงนี้ ไม่มีเลยจบสาทกเบื้องหลัง เมื่อครั้งเก่าโอ้ ย จบสาทกเบื้องหลังเมื่อครั้งเก่าถึงเรื่องราวบุญกฐินนะนี่มาชาเลยรวมสร้างบุญและคุ้มตัว อย่ากลัวเลย อย่าละเลยประเพณี มีมานานพระศาสดามิ่งขวัญ อันสูงสุดและให้ชาวพุทธประจักษ์ เป็นหลักฐานรวมสร้างบุญและทั่วถิ่น กฐินทาน นำให้ท่านสู่สวรรค์และวิมานเอ่ย